อาหารจานเดียวจ้าอาหารจานเดียวจ้าพี่น้องจานนี้ก็คือ
มาให้ร้อนเข้ามา เอา
ตำเห็ดไข่ที่เราไปหากันนั่นแหละพี่น้องจ๋านะจ๊ะกระสำเนี้ยแล้วก็ปลาแดกแล้วก็บักหมากม่วงพี่น้องเออมาเด้อมาเด้อกินข้าว
ก็สำเนี้ยแหละ เอาไง
บ่ายพี่น้องจ๋าเนาะ
มันที่ได้ก็คือได้แต่ตัวผู้ใช่บ่ ตัวแม่ไม่ไข่ก็คือบ่มี กินนำกันไหม
มีหมดแล้ว
มาแล้วเอาก็มีได้
ว่า
กิน
ไข่เป็นนาง
เอา
ก็มึงม่วงมา2-3 บาท
ปีนี้นะได้ดำหรือบ่หนานะ ใบล้ำปีนี้กระดำบ่หนานะ หรือว่าว่าน
วานพี่น้อยเขาดีไปตาซะเนอะอันนี้มันอะไร ที่ดำเจ้าเนี่ย
วันที่4วัน
โอ้ยมันแดดก็ได้
สวัสดีครับพี่น้องมาเด้อ มาเด้อมาเด้อ
สวัสดีจ้าให้ปันพัดลมตัว มุนมา
เจ้าง่วงไปยังนะ
มันพัดลมตัวนั้นให้มัน
เห็นอยู่บ่พี่น้อง เด้อจ้ากินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย เห็นอยู่บ่
มีคนดีเดี๋ยวมันไม่ดีออก
อนุญาตถอยมาถึงพิซซ่าเนาะ เนี่ย
เขาเรียก
มาเด้อจ้ามาเด้อจ้า สอนเอ้ยกินปลาหน่อยได้สอนเอ้ย
มันจะมาบ่
คนดีแต่มันไม่ดี
เดี๋ยวลงคลิปออกจากกินตามเพจ
จำเพชรกับสิท่านบ่
มา
งานใส่ มาเด้อมาท่านกับท่านเด้อบักสอนคอยก็บ่ได้กินโลบบ่ได้แล้วคอยจะคุย
ไม่อยากเห็น
ใครอยากคุย
ลูกสอบ มันมาเป็นไรเหรอ นะ
จ้ะ
กินมัวกันเลย
เนี่ยมันเค็ม
มันใจมงแวนงาน
นี่
ซึ่งที่เรื่องเขาตึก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 เป็นหกซี
เป็นหกซีครับ
ฟ้าแมงเด้อชาวซอน
หอมด้วย
ช่วงมาให้กินสองคำ มาท่านกับท่าน
ข้าวพี่น้องเอ้ย อาหารทั้งหิว มันก็หอมที่ร้อย
มันย้อนถึงย่างไก่นะเฮ้ย บอลมาไปได้เฮ้ย
นอนกลุ่มๆตัวรับ
มันจะเข้มข้อกันได้ครับ
ผลว่ากันแล้วเนาะ
จำไปเดี๋ยว ว่าแล้วเลยอารมณ์นะเมื่อยบอก
มันก็พี่หยอกแล้ว
เมื่อยคือคนนี่บอก
ไปบ่พอ
แต่ เดี๋ยวนะ
อ้ายเมื่อยพี่น้องเอ้ย
มันกินตั้งจม
กินทั้งจมจ้า
มันกินข้าวก็ต้มเมื่อย
มันอยู่เอา
แล้ว มาหาเบิ่งหมูเบิ่งหมาซะก่อนพี่น้องเอ้ย แม่มันไข่บ่เช้า นอนนำยาลงไปประเทศบักดองๆครับ ถ้ามาขายนี้ขายบ่จักเซา
แมงวันก็คือบ่หลายบ่มื้อนี้นะบ่
ไปนำ มันบ่นัว ยังเผ็ด ใส่ไปเรียกต้องเทื่อผมก็ยังบ่นัว
แดดน่ะก็เอาอีหลีรอพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะบ่มีฮอดลม
คนบ่
ฝนสิมาอีกแล้ว
ฝน วันชินฝนตกวันชินฝนอีก
เมื่อคืนนี้ก็ฟ้าแตกจนเสะเดอะ
รับแล้วคือเมื่อมากกว่าฝนตกจักจัก จักโมงผมหมอมาเพิ่น
ครับ เรื่องจากทำมือกันเมืองมันที่จะจับแบบ
บ่ได้เบิ่งเวลามันตกจักโมงโอ้ย สอนเอ้ยมาท่านกับท่านเด้อสอนเอ้ย อยากจะเข้มเข้มหยอกกินก็ผัก
ต้มเหรียญเขาก็บอกเลยทำมือ
นี่แบบ
โอ้ยหาย แพงมากิน
ข้ามไป ข้ามไปร้านค้า
แต่โทษเจ้าของราคามาให้เนาะ
นี่มันก็อย่างนี้
ไหลมันไหลลงลุ่มแล้ว
เขาเลยมาส่งคือน้ำต่ำเลยเฮ้ย
จ่ายแล้ว
คันซีแมนได้ พอเห็นรางแวบๆลงไป หาข้าวแสงจากหาตั้มจาก หน้าข้าวมันอยู่นี่ใส่
ทางเฮียนอยู่
คันซีแมนอันนี้ มัน ตอนมันเป็นดอกมันก็เป็นเลยนะตอนนี้เอาไปแล้ว
อืม
บางทีเขาดังพัดลมกับเป็น
บางทีกับมันเป็นอะไรมันนี่กับมัน
ใครก็พ่อครูบ้า
โอ้ย มาสิตำกินแซ่บๆค่ะบ่นัว บ่เผ็ด บ่สะใจคือตำบักหุ่งหมู่บ้าน
อืม
มันไข่ ไข่เต็มท้อง
นี่เขาปลูกเขากว่า นี่เขาก็ไม่กิน
ไข่
โทรศัพท์เป็น
โอ้ย มา กันคนละครึ่ง หมื่น สั่งเงินหมื่นนอน ไปเอามาว่าว่ากันตำหน้าตำหลัง โอ้ยบ่ท่านคักๆช้อนเอ้ย ช้อนคิรีเอ้ย มาบ่ท่านคักๆ ว่าซื้อมื้อละ
ยอมกินถ่ายอยู่ตอน
โล2 โลอยู่ก็ยังอยากอยู่บ่
อยากตัวสดสด
เอา
สดๆกับแม่นางโฮงๆฮะ
มันเป็นยังไงครับ
ถ่าย
พลาดบ่พอ
เอายาซีหรือเปล่า
นะ อยากถ่าย ยอมถ่ายด้วยซอนเด้อ
มันยอมเลยต้องไปกินเลย เขาก็บริเวณว่านคายไทยเลย แล้วอุบอยืนแค่ว่าอีห่ามึงเว้ย
สิพักผ่อนถ่ายแล้วจ๊ะ ขันมาท่านกับท่าน
นี่
ยังอยู่
นั่งอยู่นี่ ยอมกินอยู่นี่อ่ะ กินกับเมื่อยพี่น้องบ่กินกับเมื่อย มันจะได้เฮ็ดนาอยู่บ่คะนี่นะบ่
เป็นเห็นแล้วเลย
มันจะได้หน้าน้ำมูกบ่นี่
ได้ดามเจ้าสินี้ไปใส่
มันจะบ่เฮ็ดตีซ้ำอ้อยบ่
คันบ่เจ้าโซ เป็นมะเร็ง เจ้าจักสิบ่ได้
กินขนมมันลายเนี่ย
เจ้าก็เป็นมะเร็งเลยกับเจ้าดำนั่นแหละเจ้าก็เศร้า
เป็นมะเร็งโหลน
อืม
เป็นมะเร็ง ยังก็ยังต่ำเลือดไหลก็ยังบ่ตาย
อืม
ก็เป็นอยู่แล้วก็นั่งก็บ่ได้ตาย เลือดก็ออกทะละคุก็ยังไม่ได้ตาย
คุอ่ะ ยังคุกูกาขนมจูบเลยมั้ง
โยคุก็ลายไปได้เฮ้ยคุซ้ำนี่ก็ลายแต่ว่า
อืมเอิ้นคู่บ่
กูกาขนมจูบจังหน่อยมันบอก
ก็บ่ได้ตาย มันเก่ง เป็นมะเร็งก็เศร้าเซย บ่ได้ไปรักษาบ่ได้ไปเข้า คีโมอีหยังกะ แต่พอเป็นอยู่ได้เนาะ
บ่หรอก ไป
เอาอีกเลย เจ้าก็จะไปเมื่อยตามเขาที่หรอก
อืม
มันเขายุดก็ยุดน้ำ นะ
อันคือบทตายมันของทีเนาะ
ต้องชี้หน่อยนะบ๊อบ
อืม
หาเฮ็ดนะก็คันมันไปไกลย่านยางบ่ฮอดเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
อันนี้ก็เขาแต่เขาไปเล่าซื่อๆนะในไกลๆนี่ โอ้ยผมนี่ก็หุ่นหวยเด้อ ตัดทิ้งให้มันแล้วใช่บ่ มีผมยาวก็บ่ได้งามเด้อ เปลี่ยนผู้ชายให้มันแล้วซะ
เบลเดอร์ซ้ำเบลเดอร์ยังไม่ได้เห็นวีแววอยู่เดี๋ยวนี้นั่น
เด้มาเลย ยอมสุดเลยนะ เอาขึ้นไป โอ้ยผมคนเป็นยังไงเขากินมาลายเฮ้ย
มันจะเป็นจังหวะแค่นี้
คนลังก็ได้
มาจงไว้ให้กินอยู่สองคำ
ยอมกินท่าอยู่นี่นะ
ยามันเบิดบอก
เออ
มันเบิดเลย มันน้อยไปแล้วเอากินซะเป็นหยังบ่
แม่ ไว้จงเลยเนาะ ตามเพชรนะคะ
เส้นมาแล้วป่านนี้นะ
ไว้ว่ามาเลย
จ้า
อย่ามันกินมัน
เล่าได้เป็นคนเอามาให้เฮา
เอานั่นน่ะบ่
บ่ได้เฮาสั่งต่างหากให้เฮาให้เอามาให้นี่
อืม
บ่เฮาให้ในหานอันซีนนครับผม
ที่ว่าอันนี้
ใช่ใช่ใช่
ถ่ายคลิปอยู่ตอนนี้
เจ้าเจ้า
สบายดีพี่น้องบาซอนสบายดี
มาจงมาให้หน่อยนึงเลย
ไปเยี่ยมกัน
ไม่ใช่เราก็มีอย่างดอยซ่อนว่าปีนี้นะ
อย่างกระต่ายอยู่
หลายดีปี
เจ้าข้างล่างมาย่างไปนะกว่า
มันไปบ่ได้
โอ้ยพี่น้อง
สิบ่ได้มีผู้ห้ามไปจีบไปเยี่ยวนะนะ
ที่ผมมีหมู่บ้านขอป้าแต่บอกพี่น้อง
ตะกี้ถามมาได้มันไปบ่ได้ได้คนนี้
ตั้งใจ
ว่างตั้งใจเด้พี่น้องเอ้ย
ลูกก็
ไปใจก็บ่ได้แล้ว
นางเกือกขี้เกือกเหี่ยวแล้ว
ไปแล้วบ้านเมืองเอ้ย
ก็ได้มันมาดูสิ
ลูกชิ้น
ตับเอาอันนี้จะหอยพวงมาเลยเด้อ
เดี๋ยวเขาจะไปเอาเออ
ไปบ่ได้บ่ได้เด้อ
ตายแล้วพี่น้องเออจะบอกมีนายพรานพากับไปหาป่าเออพาไปหาเห็ดอยู่ป่าระบาดนี้
ได้ได้ตัวเอ้ยบ่ได้ฮือได้ดากับประธานได้ดักบ่ได้แล้วมึงจะมาตายยามหน้าได้เปื้อนเขายากเขาเอาไปอีกกูหาใหม่หาใหม่ก็มันเปียกมันจืด
บ่เป็นสักอย่างมันสิคืนบ่คน
เออ พืชแล้วน้ำเกลือ
มีหลอดมาตัวเดียวกับปีนี้นะ
ไม่รอดเลยนะ ไม่รอดด้วยนะนี่นะ
อาการยังนักบ่ไอ้ซีมื้อนี้
นางนอนเห็นว่าหมู่บ้านเนี่ยนางนอนตั้งแต่โมง
มาได้พี่น้องเด้อจ้ามาเด้อมาบัดพอดีมาส่งอะไรให้เขา
เกิดมันชนบททัน
มาสิเอานกมากินกองนึง
มาก่อน
บ่
กระติกได้แต่
อีแม่เราอยู่หันเลย
อยู่ไหน
หาอีแม่ละ
ในบรรทัดนี้
บ่อยู่เพื่อนอยากกินอยู่เพื่อนสกินก่อนเราอยู่หันนี่
ลูกง้อหัวขึ้นมาอีกตุ้ยตามก็มีลูกสิ้นอีกกระดูกกระดูอยู่ผูฮอตดงฮอตดอกเสียกระดูกกระลาดอยู่ตัวโค้ยนี่ตุ้ยอย่าพาอีก
โอ้มันจะกินอะไรบ่
ได้แต่ว่าย่อหัวขึ้นมาอย่าพาไปได้
หอบสังขารเข้ามา
ไปได้เฮ็ดไข่ในใจอุ้ยจุกลงไปแล้วตื่นเด้
เป็นอะไร
ต้องต่ำพวกนี้คือเขาเฮ็ดกันแล่นอยู่นี่
นะตามมาสอนกันอ้าวโอ๊ยพ่อนี่เสียขลาดอยู่เนี่ยมันนี่กระดูกกระลาดอ๋อ
โอ้ย
มาก่อนมันคือบ้าก่อนก็ประมาณนั้น
เข้าเฮ็ดเลยหมาเลย
มาเลยได้ ตาย นำ
มื้อนี้นะ
สายตื้ม
มื้อนี้ก็ยังว่าเขาจะนอนกินจนเช้าเพลบ่
ชอบอยากกินน้ำสะอาดสะอาด
มื้อนี้งานเข้าแล้วซ้ำสิกินมื้อนี้
น้ำสิกินกูกินครับ
ของบ่เว้าเอ้ยนี่ก็ได้ มันก็เว้าบ่ฮู้เรื่อง
มันตาย
ลิ้นก็ดีอยู่
มันมาซ้ำตายคืออยู่แม่น้ำนี่
โอ้ยสั่งแมงวันเดี๋ยว
พี่น้องเด้อกินข้าวน้ำกัดเด้อจ้า
แต่เออเม็ดคือหอยเน่า
อาซีมบ่รู้
แซ่บพี่น้องหิวข้าวบ่ต้องเว้าหยังหลาย
นี่เฮ้ยขาที่อ่อนๆแน่
เป็นจะตายบ่ กุดโลด
เป็นอย่างนี้ไก่ก็เป็นน้ำกัน
ใกล้มาเป็นมือเก้าเก้า
ความก็ได้เดี๋ยวนี้มาฟังนี่
เอ้ามันอยากกินทำได้ครับ
กินบ้างแต่ทำมีเป็ด
คันอามีเพชร
ทำสิท่าพริกบ่ มันจะตายตัว
โอ้ย
น่ะมึงบ่เชื่ออยู่
ทำคงคือข้าวไปแหล่งบ่
มึง30 บาท
30
มึงต้องเป็นหนี้ยังไง
เด้อ
เจซีคิดถึงพอเสี่ยวเสือบ่จ้าบ่จ้าคิดฮอดผัวบุญแล้ว จะไปคิดฮอดหยังพอเสี่ยวก็ให้นางอำมาลาผู้เดียวตัวขึ้นฮอด
ไปหอนเนี่ยครัวเขาค่ะ
เออ คิดฮอดผัวเขากันตายแล้วเนาะคิดฮอดบ่าวพามี
กันจะกินฮอดกันได้เนาะมื้อนี้บ่ได้เห็นเรามา
เอาจุดต้นไปออก
ถ้าเห็นบ่าวผัวมาแล้วก็ต้นแล้วก็ปูดปูดออกตะกี้น่ะนอนอยากตายนะบัดม้อยบัดม้อยอยู่ เออ มันโกยมาแล้วก็เอื้อมโอ้โห ชีวิตฉันขาดคุยไม่ได้จริงๆนะ กินให้แน่มันจางเฮ้ยมันบนัวนี่นะ เขาว่าสิเฮ็ดเข้มๆว่ามันหน่อยแต่สิเฮ็ดเข้มๆมันจัง กระดาษมันยังบ่หมดเดี๋ยวฟ้าว
กินเลยเนาะ
ไปพี่น้องจ้าสิเขาเก็บภาพไปกลายไปเรื่อยตัวหนึ่งแล้วกันพี่น้อง ตามคลิปหน้าก็แล้วกันพี่น้อง
ติดตามคลิปหน้าพี่น้อง
นอนจ้าสิถ่ายคลิปนอนให้เบิ่ง
ถ่ายคลิปนอนพี่น้องเอ้ย
แซ่บ
จ้า